วินาทีสำคัญ โมจิจะได้มีฝาบ้านแล้ว เฮ็ดคับแคบเจ้าของเถอะ เอาติดตั้งฝาบ้าน ฝากั้นห้องพี่น้องเอ้ย คืออยู่บ่ ดีหรือบ่ ฮะ อ่ะ ได้อยู่บ่ ดีเป๊ะเลยเนาะ เอาทาขนาดเลย ขอบคุณแล้ว ในการ สวยงาม มีเงินก็ตีฟ้าเลยบัดนี้ อืมได้การ โอ้แน่น อืมโอเคไม่มีรูส่อง หาหูส่องหากันบ่ได้บ่นี่ ในการ อืมโอเค ได้การได้การ อืม เดี๋ยวมานี่นำพิธีกันในจังหน่อย โอ้คันไดตรงกลางอันนี้คือสิคักเนาะพอเนาะ กลางอันนี้นะ มันสิโก้งแบบโดนๆนะนะ อืม โอ้บัดฮอดแผ่นตัวนี้มันสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ ตัวนี้นะไม้ฟ้าเนี่ยมันคือบ่จุเนาะเทิงเลยเนาะ สิขาดน้อยเดียวยังเสมอหมู่ อืม เออชิดนี่ก็จะเมื่อแล้วนี่ อืม